สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้า สู่ช่องนำโชค Channel พี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยว เขา ภูเขาของอัน ชาวเยอรมันเขาอยู่ใน ต่างจังหวัด เขาเรียกว่าภูเขาแม่มดค่ะ บรรยากาศของภูเขาแม่มดก็เป็นเช่นนี้แหละค่ะ นี่คือภูเขาของ ชาวเยอรมันค่ะ เอาอันนี้ออกก่อน เขาแม่มดในตำนานค่ะ พี่น้องจ๋า คุณยายพามาเบิงเขาแม่มดในตำนาน อันนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะคะเด้อนี่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งก็เป็น บ้านของ หมู่บ้านของชาวบ้านชาวช่อง หมู่บ้านของชาวบ้านชาวช่อง
Ja, das will ich auch. So.
Guten Tag.
Guten Morgen,
Guten Morgen.
gute Nacht und das Licht ausgemacht.
Gut.
Im Bettchen ist es warm und vielleicht gibt's noch Alarm. Ne? So. Ja, ja.
Danke schön.
Bitte schön.
อันนี้ก็เป็น กันไดลงอีกข้างหนึ่งนะคะ พี่น้อง กันไดลงอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ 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 นี่ค่ะกระไดลงอีกข้างหนึ่งเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ <laughs> พาพี่น้องบอกไปมาชมบรรยากาศสวยๆกับคุณยายนำโชค Channel อันนี้คือ ข้างบนเขาเด้อพี่น้องนี่ข้างล่าง อันนี้คือข้างล่างพูนอยู่ไกลๆพูน ข้างล่างอยู่ไกลๆพูนมีบ้านคนอยู่ไกลๆพูน ข้างบน อันนี้ข้างบนก็มีภูเขาค่ะ ข้างบนนี่ก็มีภูเขา เขาแม่มดค่ะ เป็นเขาแม่มดนะคะ นี่คือเขาแม่มดค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปบ้างขึ้นไปบ้าง สุภา สุพีสุพี เอาแล้ว เห็นตัวเองอยู่นะ อันนั้นคือจิตจ้า จิตจาข้างบนไม่ร้อนนะคะ ข้างบนเย็นเย็นข้างบนเย็นสบาย แต่ข้างล่างจะร้อนเนาะเนาะจิตจาเนาะ จิตจาอยู่ข้างบนค่ะ
โอ้ย
กิจจา
สวยมากเลยอ่ะ
กิจจายกมือบายบายหน่อย
บ๊ายบาย
<laughs> ตอนนี้
มาบนนี้มาถ่ายบนนี้
ถ่ายข้างบนเหรอ
ข้างบนสวยมากเลย
เดี๋ยวขอขึ้นข้างบนหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ
เดินดีๆด้วยนะคะเดี๋ยวจะลื่นลงไปค่ะ
อู้ เดี๋ยวจะลื่นลงไปค่ะเรีย อยู่ข้างบนนะคะ พี่น้องค่ะ มองข้างล่างด้วย มองเห็นข้างล่างด้วยนะ
สวยไหมคะพี่น้อง
สวยมากๆเลยพี่น้องปองปายเอ้ย
โอ้บ้านเขาก็สวยทำไมเขาต้องไปบ้านเราด้วย
บ้านเราก็สวยเหมือนกัน เขาก็เปลี่ยนบรรยากาศอย่างนั้นแหละ เปลี่ยนบรรยากาศไปบ้านเราบ้าง มาบ้านนี้บ้างเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เป็นมือสันวันดี คุณยายนำโชคได้
นี่ตัวเองมาตรงนี้จะถ่ายให้สวยมากเลยอุ้ยไม่เคยจะสวยเลยเท่านี้เลย
มาเที่ยว ภูเขา ไหนตรงไหนตัวเอง
เนี่ยชะเง้อไปเนี่ยสวยมากเลย
โอ้เดี๋ยวเรา เอาตรงนี้มันเป็นถ้ำนี่นะ ถ้าฝนตกก็เข้าไปได้นี่อันนี้มันเป็นเหมือนถ้ำนะพี่น้องนะ
สงสัยจะแม่มดอยู่ในนี้แน่เลยอ่ะ
เนี่ย สงสัยแม่มดเขาจะเข้ามาอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้เขาเรียกว่าถ้ำแม่มด ถ้ำแม่มด
สวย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 
สวยมากๆเลยค่ะ อันนั้นก็ข้างล่าง
เห็นไหม
ข้างล่างนะคะ ข้างล่าง ข้างล่าง อันนี้คือบรรยากาศข้างล่างค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างไอ้โทรศัพท์เรามานัดยุกยิบไอ้ฮันนี่
อันนี้บรรยากาศข้างล่างนะคะ
ไอ้นี่วิดีโอ
อันนี้คือบรรยากาศข้างล่างของ ชาวเยอรมนีค่ะ พี่น้องค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามค่ะ
ต้องถ่ายเยอะเดี๋ยวเราจะถ่าย
อยู่ไกลๆนั่นคือโบสถ์ อยู่ตรงนี้ก็เป็น ข้างๆของ เขานะคะ ข้างล่างเหมือนเหวเลยค่ะ ข้างล่างเหมือนเหวเลย อยู่ตอนนี้คุณยายอยู่ข้างบนข้างล่างเห็นคนเดินนิดๆตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆค่ะ พี่น้องคะ
นี่อากาศดีเราพามาเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ มาเที่ยวภูเขาแม่มดค่ะ
เที่ยวภูเขาแม่มดกัน
บอกว่าเป็นภูเขาแม่มดแต่เราก็ยังไม่เห็นแม่มดเลย
แม่มดโดนปราบไปหลายร้อยปีแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่บนยอดหินนะคะแล้วก็
อันนี้คือยอดหินของ
ลงมา
เขาแม่มดนะคะเนี่ยต้องระวังค่ะ
ได้เห็น
อยู่บนภูเขาก็มีต้นไม้เด้อค่ะเด้อ อยู่บนภูเขาก็มีต้นไม้ต้นหญ้าค่ะ มีหอดเบียร์พุ่นน่ะมีหอด
เห็นเหลืองๆนี่
นี่ค่ะ
ไอ้เศรษฐกิจของไอ้
อันนี้คือข้างล่างของเขานะคะ
เขานะคะ
ข้างล่างของ
ปลูกแบบ
บ้านของเมืองเขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
กันเป็นน้ำมันขายค่ะดอกเหลืองๆเห็นไหมคะ
อันนี้ข้างบนค่ะ
เขาก็จะทำเกษตรกรเหมือนบ้านเราเหมือนกันแต่เขาจะทำแค่
อันนี้คุณยายอยู่ข้างบนนะคะอันนั้นอยู่ข้างล่าง
รู้ว่ามันชื่อ
ต้องระวังเดี๋ยวไง
แต่มันจะคล้ายๆ
ต้องระวังเดี๋ยวหงายท้อง
กันนะคะพี่น้อง กินได้ด้วย
ระวังนะเดี๋ยวหงายท้องเด้อชิจิตจาเด้อ
เห็นไหมคะ
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมช่องน้ำโชค Channel วันนี้คุณยายนำโชคดีใจมากที่ได้มา
นอกอะค่ะ
คุณยายนำโชคดีใจมากค่ะที่ได้มาเที่ยวนอกบ้านค่ะ คุณยายนำโชค ได้มาปล่อย <laughs> เขาปล่อยแม่มด <laughs> ปล่อยแม่มดออกมาเที่ยวข้างนอกค่ะเนี่ยตรงนี้ยายอยู่ข้างบน ภูเขาค่ะ อยู่ยอด ไม่ใช่ยอดบ่เป็นยอดโดยตรงนะคะ พักที่สี่เนาะ ตรงนี้พักที่สี่ ระวังเด้อระวังเด้อ ขอบคุณค่ะที่ท่านทุกท่านเข้ามาชม ช่องน้ำโชค Channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องข้างบนเย็นดีดีข้างบนนี่เย็นสบายสบายข้างล่างอยากฮ้อนแน่แต่ว่าข้างบนเย็นสบายสไตล์ยายนำโชค จิตจ้าสวัสดีแล้ว ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะไม่ได้เอาแว่นกันแดดมาก็เลยแสบตาสักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรบรรยายให้ภาพบรรยายเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยายอะดูมั้งนะไม่ใช่บรรยายตกลงไปนะจะบอกให้
<laughs> บรรยายไปบรรยายมาเดี๋ยวตกนะเพื่อนว่า
ตกเขาเด้อ
กลัวตกเขา
โอ้ยลงไม่ได้อะ
ให้อ้วนลบมาอุ้มลงเร็ว
มันลื่น
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ